และ เจริญพรศรัทธาญาติโยมที่มาร่วมทำบุญทุกท่าน นี้อาตมาภาพ จะแสดงธรรมปฏิสันถาร เรื่อง พระพุทธเจ้า ทรงแสดงพระโอวาทปาติโมกข์ ในพระสุตตันตปิฎกทีฆนิกายมหาวรรคเล่มที่สิบหน้าที่ห้าสิบข้อที่เก้าสิบ ภิกษุทั้งหลาย พระวิปัสสีพุทธเจ้า ทรงแสดงปาติโมกข์ ในที่ประชุมสงฆ์ ที่กรุงพัน ที่ กรุงพันธุมดีราชธานีนั้นดังนี้ ความอดทนคือความอดกลั้น เป็นตบะอย่างยิ่ง พระพุทธเจ้าทั้งหลายตรัสว่า นิพพานเป็นบรมธรรม ผู้ทำร้ายผู้อื่นไม่ชื่อว่าเป็นบรรพชิต ผู้เบียดเบียนผู้อื่นไม่ชื่อว่าเป็นสมณะ การไม่ทำบาปทั้งปวง การทำกุศลให้ถึงพร้อม การทำจิตของตนให้ผ่องใส นี่เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย แต่วันนี้ อาตมาภาพ จะอธิบายเรื่องศีลห้า ที่เราคุ้นเคยกันดี พระพุทธเจ้า ทรงใช้คำว่าศีล เป็นหลัก สำหรับปฏิบัติตน ให้พระภิกษุสามเณร รักษากายวาจาใจ ให้เรียบร้อยเป็นปกติ ไม่ให้เบียดเบียนตนเองและผู้อื่น ศีลข้อที่หนึ่ง ปาณาติปาตาเวรมณีแปลว่า ห้ามฆ่าสัตว์ ศีลข้อที่สอง อทินนาทานา เวรมณีแปลว่า ห้ามลักทรัพย์ของคนอื่น ศีลข้อที่สาม กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีแปลว่า ห้ามประพฤติผิดในกาม ศีลข้อที่สี่ มุสาวาทาเวรมณีแปลว่า ห้ามพูดเท็จ ศีลข้อที่ห้า สุราเมรยมัชฌปมา ทัฏฐานาเวรมณีแปลว่า ห้ามดื่มสุราเมรัย แต่ทุกวันนี้โลกก้าวหน้าวิทยาศาสตร์ก้าวมาไกล อะไรอะไรก็สะดวกสบายไปหมด ยกตัวอย่างเช่น การเรียนการสอน วิชาพระพุทธศาสนา ที่โรงเรียนก็ดีหรือตามวัดก็ไม่เหมือนสมัยโบราณที่ต้องไปเรียนไปศึกษาที่วัด ทำให้นับวันก็ยิ่งห่างเหินจากพระธรรมคำสอนจากการรักษาศีล ซึ่งสมัยโบราณก็เข้มข้นกว่าปัจจุบันนี้ เพราะในโลกปัจจุบันนี้การแข่งขันก็สูง น้อยคนที่จะให้ความสนใจเรื่องศีลเรื่องธรรม มีก็แต่ผู้แก่ผู้เฒ่าที่เกษียณอายุหรือผู้เฒ่าที่อยู่ตามหมู่บ้าน วัย หกสิบเจ็ดสิบ ที่ให้ความสำคัญเรื่องพวกนี้ ส่วนเด็กๆและวัยรุ่นก็แทบจะไม่ได้สนใจ วันนี้อาตมาภาพ ก็จะยกตัวอย่างการผิดศีลที่ต้นเหตุของการผิดศีลที่เราเห็นกันจนเป็นเรื่องปกติ เพราะว่าเริ่มต้นก็คือพอเลิกงานก็ชวนกันกินเหล้า พอกินเหล้าก็ทำให้ผิดศีลข้อห้า ห้ามดื่มสุราเมรัย ก็ทำให้ผิดศีลตั้งแต่เริ่ม เริ่มต้นแล้ว พอดื่มเหล้า พอพอดื่มเหล้าแล้วก็ชวนกันไปดื่มต่อที่นอกบ้าน พอชวนกันไปดื่มเหล้ากันต่อที่นอกบ้าน ก็ต้องโกหกเมีย พอพอโกหกเมียแล้วก็ทำให้ผิดศีลข้อสี่ คือห้ามพูดเท็จ พอกินเหล้าเมาได้ที่แล้วก็ไปเที่ยวผู้หญิง หรือไปผิดลูกผิดเมียคนอื่น ยกตัวอย่างเช่น รถก็รถก็ยืมเขา ห้องก็ยืมเขา เมียก็ยืมเขา เพราะเพราะอะไรก็ก็เพราะว่าเมาคุมสติไม่ได้ ก็ไปพูดผิดลูกผิดเมียเขาอีก ก็ผิดศีลข้อสาม พอผิดศีลข้อสาม ห้ามประพฤติผิดในกาม พอกินเหล้าไปนานๆ ก็เริ่มหิว พอเริ่มหิวแล้วก็ต้องหากับแกล้ม พอไม่มีกับแก้ม เป็ดไก่ นอนหลับอยู่ดีๆก็ต้องมาเดือดร้อน ก็ต้องกลายมาเป็นกับแก้มให้พวกขี้เมาอีก ก็ทำให้ผิดศีล ผิดศีลข้อที่หนึ่ง ปาณาติปาตาห้ามฆ่าสัตว์ พอ พอได้กับกับแก้มแล้วได้เป็ดได้ไก่แล้ว ก็ต้องหาเครื่องต้ม พอหาเครื่องต้มไม่ได้ แถวข้างบ้าน หรือว่าตามทุ่งไร่ทุ่งนาที่เจ้าของเขาไม่ได้อยู่ ก็ไปเอาของเขามาก่อน ไปเด็ดของเขามาก่อนเพื่อจะมาต้ม เป็ดต้มไก่แก้มเหล้า ก็ทำให้ผิดศีล ข้อที่สองอทินนาทานาห้ามห้ามลักทรัพย์ นี่ก็ นี่ก็เป็นต้นเหตุเล็กๆน้อยๆที่เรา ไม่ได้สนใจ กับ เรื่องการรักษาศีลในสมัยปัจจุบัน จน เป็นเรื่องปกติ แต่ ในวันที่ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ที่จะที่จะถึงนี้ ก็จะมีพระ สายวัดป่า ที่มีศีลมีธรรม และเป็นศิษย์หลวงปู่มั่น จะมารวมกัน ที่ วัดศรีรัตนธรรมารามแห่งนี้ เพื่อ สวดลักขี และ ที่สำคัญวันที่ยี่สิบสอง เวลา สิบหกนาฬิกา เสด็จพระสังฆราชก็จะเสด็จมายกยอดเจดีย์ทองคำ จึง เชิญชวนญาติโยมทั้งหลายมาร่วม งานบุญและมาทำ โรงทาน เพื่อถวายทานแก่คณะสงฆ์ผู้มีศีลมีคุณธรรม เพื่อจะได้สร้างบุญวาสนาบารมี ให้กับตนเอง และ ธุรกิจการงานก็จะได้เจริญรุ่งเรือง ซึ่งปีนี้ โยมแม่และ ญาติพี่น้องของ อาตมาภาพเองก็จะเดินทางมาจากจังหวัดอุดรธานี เพื่อมาร่วมทำโรงทาน ไก่ย่างวิเชียรบุรีส้มตำ ข้าวเหนียว แล้วก็ลูกชิ้นปิ้ง และ ที่พักสงฆ์วัดป่าหายโศกและวัดท่าสมภูนาหลาวก็จะมาร่วม ลงทาน ข้าวจี่เงินล้านแล้วก็แกงหวาย ก็ ขอเชิญชวนญาติโยม มาร่วม งานบุญ สวดลักขีปีนี้แล้วก็มาร่วม มาลองชิมโรงทาน ของคนอีสานบ้านนอก ว่าจะแซ่บหรือ จะแซ่บหรือจะ ไม่แซ่บก็ <laughs> ต้องมาชิมด้วยตัวเอง สุดท้ายนี้ก็ อาตมาภาพก็ขออนุโมทนาบุญกับญาติโยมทั้งหลายที่ได้เสียสละเวลาอันมีค่า ตื่นแต่ดึกลุกแต่เช้าหุงข้าวต้มแกงหาข้าวปลาอาหาร หวานคาวมาถวายพระภิกษุสามเณรที่วัดแห่งนี้ ก็จงมีแต่ความสุขสุขภาพแข็งแรงรวยๆ การแสดงธรรมปฏิสันถารก็สมควรแก่เวลา
สาธ
ธุุ